สวัสดีครับ ผม ณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 120 พี่ๆคนไหนนะครับ ดูแล้วชอบองค์ไหนนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ เราไปเริ่มกับองค์แรกนะพี่ๆนะนี่องค์แรกนะครับพี่ๆครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ องค์ที่1นะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่1นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้อยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่1นะครับพี่ๆครับ องค์นี้อยู่ในราคาที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ด้านหลังนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับพี่ๆอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่2นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ องค์ที่2นะครับ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่400 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่2นะ พี่ๆคนไหนนะครับ นี่ดูแลสนใจนะพี่ๆนะ โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่2นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่2นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่3นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่3นะครับ จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ องค์ที่3นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่3นะพี่ๆนะ อยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่ ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ องค์ที่3นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับพี่ๆครับ นี่ เราไปต่อกับองค์ที่4นะครับพี่ๆนี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่4นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่4นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่ พี่ๆดูความเก่านะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่4นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่4นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300 บาทเอ้ยอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ เราไปต่อกับองค์ที่5นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่5นะครับพี่ๆ จะเป็นหลวงพ่อเงิน ขี้ตาสามชายนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับองค์ที่5นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะ อยู่ในราคาที่300 บาทนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่5นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่5นะครับอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่6นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่6นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระคุณแผนเคลือบนะครับพี่ๆนี่จะเป็นพระคุณแผนเคลือบนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่6นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่6นะครับพี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่6นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่7นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่7นะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่7นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่อยู่ในราคาที่400 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่7นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่7นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ เราไปต่อองค์ที่8นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่8นะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่8นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ในราคาที่300นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะครับดูแล้วถูกใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับนี่โทรมาหาผมได้เลยนะ องค์นี้องค์ที่8นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อองค์ที่9นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่9นะครับพี่ๆ จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่9นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่9นะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วถูกใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่9นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่10นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่10นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่10นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่400นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่11นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่11นะครับพี่ๆครับจะเป็น ผงสุพรรณ หลัง เขาเรียกว่าหลังอะไรไม่รู้นะพี่นะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับนี่ บางคนเขาก็เรียกไปอีกแบบนึงนะครับนี่ ผมก็เลยเรียกไม่ถูกนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่11นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่11นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับอยู่ในราคาที่400นะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับดูแลสนใจนะพี่ๆนะดูแลถูกใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่11นะครับพี่ๆนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆครับนี่ ดูรวมๆแล้วดูดีเลยนะครับนี่ดูเก่านะครับพี่ๆครับ นี่สวยด้วยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่11นะครับอยู่ในราคาที่400นะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่12นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่12นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ องค์ที่12อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับนี่สนใจนะองค์นี้องค์ที่12นะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ นี่ต่อโค้ดแบบนี้นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้องค์ที่12นะพี่ๆนะ นี่ เราไปต่อกับองค์ที่13นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่13นะครับพี่ๆครับ จะเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่13อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400นะครับ นี่พี่ๆเลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่13นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่13นะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่14นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่14นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะครับพี่ๆครับนี่ สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่14นะครับอยู่ในราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆครับ จะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับอยู่ในราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่14นะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่15นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่15นะครับพี่ๆจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่15นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับ พี่ๆคนไหนนะพี่ๆนะดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ ที่เบอร์ 0925032848 นะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่15นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400นะครับ นี่แบบนี้นะ เราไปต่อกันองค์ที่16นะครับพี่ๆ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่16นะครับพี่ๆครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่16นะครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ตัวตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ตัดฉีกนะพี่ๆนะ นี่ ด้านหลังนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่16นะครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ แล้วไปต่อกับองค์ที่17นะครับพี่ๆนี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่17นะครับพี่ๆครับจะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆครับ จะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์ที่17นะครับอยู่ในราคาที่300บาทนะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้นะครับอยู่ในราคาที่300นะครับพี่ๆครับ พี่ๆเลือกชมก่อนนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับใครถูกใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่17นะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะ เราไปต่อองค์ที่18ครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่18นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับพี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่18นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับด้านหลังนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่18นะครับอยู่ที่300นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกับองค์ที่19นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่19นะครับพี่ๆครับจะเป็น พระรอดนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆนี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆนี่ อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกับองค์ที่20นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่20นะครับ จะเป็น หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่300บาทนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่20นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับนี่ผมเอาที่300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้อยู่ที่300นะครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆนี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่20นะพี่ๆนะ นี่ เราไปต่อกับองค์ที่21นะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่21นะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่21นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆนี่ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่21นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่22นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่22นะครับพี่ๆครับจะเป็น หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับ ผมเอาเท่าไหร่ดีนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับนี่ผมเอาอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับผมองค์นี้ผมเอาอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้ผมเอาอยู่ที่300นะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วชอบนะครับนี่โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่ เราไปต่อกันองค์ที่22นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่23นะครับพี่ๆครับ จะเป็นเสือหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆจะเป็นเสือหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่23นะครับพี่ๆ อยู่ในราคาที่ เท่าไหร่ดีนะเอา300บาทก็แล้วกันครับพี่ๆครับเอา300บาทนะองค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะ องค์ที่23นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับนี่อยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่23นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่24นะพี่ๆนะจะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับ นี่ จะเป็น หลวงปู่ทวดวัดปราสาท บุญญาวาสนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงปู่ทวด วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับองค์ที่24พี่ๆคนไหนนะดูและสนใจนะครับ องค์นี้องค์สุดท้ายนะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ที่300นะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ สำหรับ EP ที่11 EP ที่120ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะผมพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับผมณัฐพงษ์พระเครื่องขอลาไปก่อนนะพี่ๆนะ สวัสดีครับ